กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องฮัลโหลเทสนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวดีๆนะครับในวันดีๆก็คือวันอาทิตย์วันพักผ่อนวันของครอบครัวนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆผมขออนุญาตนะครับอวยพรให้เพื่อนๆนะครับพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขออกไปเที่ยวไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับนะแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาฟังนะครับคลิปดีๆของผมนะครับที่มีให้กับเพื่อนๆในวันอาทิตย์นี้มารับชมรับฟังกันเลยครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่า ในปัจจุบันนี้นะครับประเทศเรากำลังจะคลอดกฎหมายฉบับหนึ่งออกมานะครับรอแค่ผ่านราชกิจจานุเบกษาแล้วก็บังคับใช้เขาเรียกว่าพรบปรับเป็นพินัยเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับคำว่าพินัยคำว่าพินัยก็คือนะครับเป็นการปรับเงินอย่างเดียวปรับเงินเข้าหลวง ลักษณะของการก่อคดีเล็กๆน้อยๆต่อไปนี้ไม่ถูกกักขังไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนเคยก่อคดี ไม่มีประวัติไม่ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ต้องไปถ่ายรูป จะมีแค่การปรับอย่างเดียวในกรณีความผิดเล็กๆน้อยๆความผิดละหุโทษ มันมีข้อดียังไงหลายๆคนอาจจะยังมองไม่ออกนะครับผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังในสมัยนี้นะครับไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับเดินเข้าไปในโรงงานเดินเข้าไปสมัครงานเขาก็มักจะถามว่าเคยมีประวัติอาชญากรรมไหมเคยติดคุกไหมทีนี้เวลาเรากระทำผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับความผิดเล็กๆน้อยๆพอไปถึงโรงพักจับถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือทันทีที่เราทำแบบนั้นนะครับประวัติเราจะเข้าไปสู่กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมทันทีเราจะกลายเป็นคนมีประวัติมีความผิดติดตัว แต่พรบฉบับนี้เขาไม่ให้ทำแบบนั้น และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในสมัยก่อนถ้าหากเราไปขึ้นศาลแล้วศาลสั่งตัดสินเงินค่าปรับ 2,000 3,000 4,000 แล้วเราไม่มีค่าปรับเราต้องก้มหน้าเดินตอกตอกตอกเข้าไปอยู่ในกักขังเพื่อให้เขาหักแทนค่าปรับการเข้าไปอยู่ในกักขังครับมันเสียเวลาชีวิตบางคนต้องออกจากงานบางคนทิ้งลูกทิ้งเมียบ้านแตกสาแหลกขาดแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆการกระทำความผิดเล็กน้อยบางอย่างมันทำให้บางครอบครัวถึงกับแตกสลายบางครอบครัวถึงกับเลิกลากันเลยก็มี ดังนั้นนะครับต่อไปนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้จะยกความเท่าเทียมจะลดปัญหาครอบครัวจะไม่สร้างภาระให้กับสังคมเรามาดูข้อดีของกฎหมายฉบับนี้นะครับนะทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีนะครับนะแยกย่อยเป็นข้อๆให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบชัดเจนขึ้นหนึ่งก็คือเราจะไม่ถูกบันทึกประวัติอาชญากรรมไม่ถูกพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ต้องถูกถ่ายรูปในความผิดเล็กๆน้อยๆที่เป็นค่าปรับ โดยปกติแล้วไม่ว่าเราจะโดนจับอะไรก็แล้วแต่เดินขึ้นโรงพักไปปุ๊บพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปไว้ก่อนเพื่อทำประวัติแต่ต่อไปนี้มันจะระบุเลยว่าความผิดไหนบ้างที่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ลายนิ้วมือไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปเพราะว่าการทำแบบนี้ประวัติมันจะเข้าไปอยู่ในกองทะเบียนประวัติอาชญากรรม2ก็คือถ้าเป็นความผิดลหุโทษความผิดเล็กน้อยแล้วโทษปรับอย่างเดียวศาลจะไม่สั่งกักขังหรือว่าส่งเข้าไปในเรือนจำในระหว่างการพิจารณาคดีเราไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำบางคนโทษปรับ 5,000 10,000 ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นระยะเวลา40วันเป็นระยะเวลา20วันเพื่อรอการตัดสินต่อไปนี้จะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วมันจะมีกำหนดเลยว่าความผิดลักษณะไหนบ้างที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่จำเป็นต้องหาเงินประกันตัวศาลจะอนุญาตปล่อยตัวเพื่อที่จะหาเงินไปชำระค่าปรับ3ก็คือถ้าหากเรามีค่าปรับหรือว่าศาลตัดสินมาแล้วว่าเราจำเป็นต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงิน 5,000 10,000 ก็แล้วแต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะผ่อนชำระเป็นงวดงวดหรือว่าเราจะเลือกทำงานบริการสังคมอันนี้แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราถนัดในสมัยก่อนถ้าเราไม่มีค่าปรับเราต้องเข้ากักขังพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปในสมัยปัจจุบันนี้เขาไม่ทำแบบนั้นแล้วเขาจะให้เราเลือกผ่อนชำระหรือว่าจะไปทำงานบริการสังคมกวาดถนนขุดลอกคูคลองเก็บผักตบชวาก็แล้วแต่ท่านเลยครับผมและข้อดีข้อสุดท้ายนั่นก็คือข้อ4นะครับศาลสามารถพิจารณาลดค่าปรับหรือเพียงแค่ตักเตือนได้ในกรณีไหนครับในกรณีที่เราก่อเหตุเนื่องจากภาวะจำเป็นอย่างเช่นครอบครัวยากจนพิการ แม่ไปขโมยนมมาให้ลูกขโมยแพมเพิร์สมาให้ลูกต่อไปนี้เราจะไม่เห็นข่าวแบบนี้ว่าต้องไปติดคุกว่าต้องร้องห่มร้องไห้เพราะศาลท่านสามารถพิจารณาตามหลักฐานความเป็นจริงได้ถ้าหากครอบครัวยากจนมีปัญหาชีวิตลักษณะแบบนี้นะครับกล่าวตักเตือนก็ได้หรือว่าจะลดค่าปรับจากเป็นหมื่นเป็นแสนลดเหลือหลักร้อยหลักพันตามฐานะตามเศรษฐกิจก็ยังได้ นี่ก็คือข้อดีที่กฎหมายฉบับนี้มีให้กับผู้คนในสังคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ต่อไปนี้เวลาเรากระทำความผิดเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ไม่จำเป็นต้องถ่ายรูป เวลาไม่มีเงินค่าปรับ ค่าปรับหลักร้อยหลักพัน บางคนไม่มีจริงๆ ต้องเข้าไปอยู่ในกักขัง ต่อไปนี้จะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว นี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ผมนำมาเสนอในวันดีๆนะครับ วันอาทิตย์วันพักผ่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ ณ ที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่องฮัลโหลเทส ขอบคุณครับผม